กับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับผมนพพล เหลืองทองนาราสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดพิษณุโลกพรรคเพื่อไทยคนพรหมพิรามครับผมขออนุญาตต่อเนื่องจากท่านพิมพิชาเลยนะครับในโครงการบางระกำโมเดลเนี่ยนะครับตั้งแต่เริ่มต้นนะครับที่โครงการนี้เนี่ยได้เป่าประกาศนะครับแล้วเสมือนหนึ่งว่ามีสัญญากับพี่น้องประชาชนนั่นก็คือว่า ในพื้นที่ของบางระกำโมเดลเนี่ยนะครับในเรื่องของถนนสาธารณูปโภคทั้งหลายเนี่ยโดยเฉพาะถนนจะต้องสูงกว่าระดับน้ำแต่ณปัจจุบันเนี่ยนะครับในโครงการบางระกำโมเดลไม่ว่าจะเป็นอยู่ในส่วนของโครงการยมน่านโครงการภัยชุมพลหรือโครงการนเรศวรก็ตามมีพื้นที่ณปัจจุบันเนี่ยเห็นได้ชัดเลยว่าอยู่ต่ำกว่าระดับน้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ทางโครงการบางระกำโมเดลนั้นได้รีบเข้ามาแก้ไขให้เป็นไปตามสัญญานะครับลำดับต่อมาในโครงการบางระกำโมเดลนั้นเนี่ยนะครับจะมีเงินอุดหนุนจาก UN เนี่ยมาปีหนึ่งประมาณ1,000 กว่าล้านบาทแต่ ฝนตกไม่ทั่วฟ้า บางระกำโมเดลมีอยู่3ส่วนทั้ง1ในโครงการยมน่าน2ในโครงการภัยชุมพลและ3ในโครงการนเรศวรอีก 40,000 ไร่ในโครงการนเรศวรไม่เคยได้รับนะครับเงินที่ช่วยเหลือจาก UN เลยนะครับขอให้มีการทบทวน ลำดับต่อมานะครับผมเองอยากจะพูดถึงพายุบัวลอยเที่ยวนี้เนี่ยสร้างปัญหาน้ำท่วมเนี่ยให้กับพื้นที่ในจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยนะครับโดยเฉพาะในเขตผมเนี่ยอำเภอพรหมพิรามกับอำเภอเมืองเป็นจำนวนมากนะครับโดยเฉพาะโครงการส่งน้ำบำรุงรักษานเรศวรนะครับ ผมเองเนี่ยในภาพนี้นะครับ ที่เป็นจุดลูกศรรอบๆนั่นเนี่ยนั่นคือทางน้ำเข้านะครับเข้า เยอะมากหลายจุดมากนะครับทั้งหมดจริงๆแล้ว10 กว่าจุดแต่ว่า มีทางออกน้ำเนี่ยทางเดียวคือตรงจุดสีเหลือง นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตอนวันที่ท่านเศรษฐานะครับท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยไป เยี่ยมที่พรหมพิรามเนี่ยนะครับเมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2566 เนี่ยนะครับก็ได้เสนอโครงการทั้งหมด 5 อย่างนะครับในโครงการนเรศวรแต่ว่าตอนนี้ทำไปแล้ว3 อย่างเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเองอยากจะมาขอให้รัฐบาลปัจจุบันเนี่ยนะครับได้ดำเนินการช่วยแก้ไขด้วยเพราะว่า น้ำเนี่ยนะครับในทุ่งสารเนี่ยนะครับโครงการนเรศวรเนี่ยพอน้ำเข้ามาแล้วเนี่ยออกได้จุดเดียวเพราะนั้นเราต้องการประตูน้ำเพิ่มขึ้นพร้อมกับ เครื่องสูบน้ำนะครับ ที่จะไว้ระบายน้ำออกตอนเวลาน้ำมันมีระดับเสมอกันนะครับแล้วก็ปัญหาอีกอย่างหนึ่งที่วิกฤตตอนนี้อยากให้ทางโยธาธิการและกรมเจ้าท่าตลอดจนจังหวัดเนี่ยได้เข้าไปดูนะครับนั่นก็คือว่ามีในเรื่องของตลิ่งทรุดเนี่ยนะครับในหมู่2บ้านทองหลางตำบลมะขามสูงนะครับ1จุดนะครับมีในเรื่องของการจะให้เสริมคัน ทำคันกั้นน้ำที่หมู่4บ้านตลุกกระเทียมนะครับตำบลตลุกกระเทียมอีก1จุดนะครับแล้วก็ในตำบลวงคล้องหมู่1หมู่3หมู่9หมู่11นะครับมีปัญหาเรื่องตลิ่งเซาะ จนเกิดปัญหาการพังทลายนะครับไปพอสมควรแล้วแล้วก็ในส่วนของ ตลิ่งที่เป็นเขื่อนคอนกรีตนะครับที่ยังสร้างไม่สำเร็จนะครับในหมู่2บ้านท่าชัยแล้วก็หมู่2บ้านท่าช้างขอให้ดำเนินการด้วยนะครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับ